สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในประเด็นข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการจัดเวทีประชุมประชาคมหมู่บ้าน เพื่อจัดทำแผนพัฒนาชุมชน หรือแผนพัฒนาของหมู่บ้านเนี่ยนะครับ ในการประชุมเนี่ยจะต้องมีประชาชนเข้าร่วมอย่างน้อยเนี่ยเท่าไหร่ จึงจะถือว่า เป็นการจัดเวทีประชาคมตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ตามกฎหมายนะครับ ในการประชุมประชาคมหมู่บ้านนะครับ ได้ กำหนดไว้เนี่ยนะครับ ตามหนังสือ ของกรมการปกครองด่วนที่สุดที่มทศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ จุด สาม ทับวแปดศูนย์เก้า ลงวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นเรื่องของแนวทางปฏิบัติ ในเรื่องของการจัดทำแผนและประสานแผนพัฒนาในพื้นที่ในระดับอำเภอและตำบล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ สำหรับเชื่อมโยงกันรับการสนับสนุนงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขาได้กำหนดไว้อย่างนี้นะครับว่าการประชุมการประชุมประชาคมหมู่บ้านเนี่ยจะต้องมีผู้เข้าร่วมประชุมซึ่งประกอบไปด้วยตัวแทนของครัวเรือนที่อาศัยอยู่จริง ซึ่งเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกผู้ใหญ่บ้าน นะครับ เป็นตัวแทนของครัวเรือนนะครับที่มีสิทธิ์เลือกผู้ใหญ่บ้านอย่างน้อยครัวเรือนละหนึ่งคน จำนวนไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบของครัวเรือนที่มี ที่อาศัยอยู่จริงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในหมู่บ้านของเรามีหนึ่งร้อยครัวเรือน จะต้องมีอย่างน้อยห้าสิบครัวเรือนเนี่ยเข้าร่วมการประชุม นะครับซึ่งเป็นครัวเรือนที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านนะครับ กรณีเมื่อมีการประชุมแล้วเนี่ยในการประชุมครั้งแรก มีผู้เข้าร่วมประชุมไม่ถึงร้อยละห้าสิบก็คือหนึ่งร้อยครัวเรือนเนี่ยตามหลักเกณฑ์จะต้อง อ่าห้าสิบครัวเรือนขึ้นไปนะครับตัวแทนนะครับแต่ถ้ามาไม่ถึงร้อยละห้าสิบเนี่ย ก็ให้คณะกรรมการหมู่บ้านเรียกประชุมในครั้งที่สองใหม่อีกครั้งภายในเจ็ดวัน หลังจากประชุมครั้งแรกนะครับ โดยในการประชุมครั้งที่สองนี้เนี่ยหากมีตัวแทนครัวเรือนเข้าร่วมประชุมไม่ถึงร้อยละห้าสิบ ก็ให้ถือว่าการประชุมประชาคม ก็ให้ถือว่าเป็นการประชุมประชาคมและให้ดำเนินการประชุมต่อไปได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ในการประชุมเนี่ย ร้อยครัวเรือนก็จะต้องห้าสิบครัวเรือนขึ้นไปก็คือไม่ต่ำกว่าร้อยละห้าสิบเป็นครัวเรือนที่เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกผู้ใหญ่บ้านอย่างน้อยตัวแทนครัวเรือนละหนึ่งคนนะครับ ครั้งแรกถ้ามาถึงร้อยละห้าสิบก็ถือว่าเป็นการประชุมประชาคมได้เลยนะครับแต่ถ้ามาน้อยกว่าเนี่ย ก็ให้ประชุมในครั้งที่สองใหม่นะครับให้เรียกประชุมใหม่ภายในเจ็ดวัน นะครับถ้าภายในเจ็ดวันเนี่ยยังมาไม่ครบร้อยห้าสิบอีกก็ให้ถือว่าเป็นการจัดการประชุมประชาคมได้นั่นเอง นะครับ ทีนี้ในการแจ้งเนี่ย ก็มีข้อแนะนำนะครับ ในการแจ้งเนี่ยก็คงควรจะมีหลักฐานในการแจ้งนะครับไว้เป็นหลักฐานว่าเรามีการแจ้ง หรือว่าเชิญให้เข้าร่วมประชุมประชาคมนะครับ ตรงนี้เพื่อให้เขาได้รับทราบว่าเขาทราบแล้วนะครับว่ามีการ เชิญประชุมประชาคมแต่ว่าทราบแล้วแต่ไม่เข้าร่วมประชุมประชาคมเก็บไว้เป็นหลักฐานด้วยนะครับ